คนดีรอด คนไม่ดี ก็มันเกิดจากกรรม กรรมที่เกิดจากการกระทำนะครับอย่างไรก็ตามพลเอกประยุทธ์อยู่ต่อหรือไม่อยู่ต่อ ถ้าเดินกลยุทธ์ทางการเมืองแม่นยำในยุทธศาสตร์ยึดหลักเหล่านี้ปรับคำตรีนำสิ่งใหม่นะฮะเรื่องคอมเพล็กซ์เรื่องของหวยลอตโต้เข้ามาโอ้โห อีก10 ปี อยู่ต่อไปพลเอกประยุทธ์จริงหรือไม่หุ้นส่วนคอมเมนต์ใต้คลิปดูนะฮะ สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเป็นประเด็นของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในฐานะนายกรัฐมนตรีนะครับที่เริ่มมีการเก็บของออกจากบ้านตอนแรกก็บอกไม่เก็บตอนนี้เก็บละ นะฮะ และที่สำคัญอนุทินชาญวีรกูลก็บอกว่าผมไม่มีอะไรให้เก็บมีแต่ไม้จิ้มฟัน นะฮะอยู่กล่องเดียวไม่รู้จะเก็บทำไม นะครับในขณะที่พลเอกประยุทธ์เนี่ยก็ได้พูดในหลายประเด็นนะไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนแล้วก็สู่กระบวนการวิเคราะห์แล้วก็สู่กระบวนการสังเคราะห์กัน
ตรงนี้ก็เป็นเรื่องของ การ ลงคะแนนเสียงก็แล้วกันใช่ไหมเป็นเรื่องของกลไกว่าใครจะรวมกับใครผมยังไม่รู้เลย ตอนนี้ก็รู้แต่เพียงว่ามี พรรคที่ได้คะแนนเสียงระดับ1กับ2เขาอะไรล่ะ
จับมือกัน
เลือกกันอยู่ใช่ไหม
ค่ะ
รวมกันอยู่ก็ว่าไป นะมันขอให้ทุกอย่างมันเป็นไปตามนี้อย่าไปสงสัยมากเลย
ค่ะถ้าเป็นไปตามกลไกทุกอย่างหมายถึงว่าถ้า
ค่ะ
ก็ใช่ดิ
เกิดสม
ก็ผมก็ทำอย่างนี้มาตลอดอ่ะ
ใช่ถ้าเกิดมีนายกมาใหม่จริงๆนี่ท่านนายกใจหายไหมคะอยู่ตรงนี้มา 8-9 ปีอะค่ะ
แน่ผมก็ถือว่าผมก็ทำดีที่สุดของผมแล้วล่ะมันอาจจะไม่ได้ 100% แต่ผมก็ทำไปเยอะเหมือนกัน นะเพราะนั้นถ้าได้รับการสานต่อหลายอย่างมันก็จะแก้ได้ใช่ไหมบางอย่างมันไม่ได้แก้ภายในปี2
อืม
ปีอยู่แล้ว เห็นว่าเราใช้เวลาตั้ง8 ปีที่ผ่านมา9 ปีที่ผ่านมาก็ทำได้เยอะพอควรนะแต่มันต้องทำต่อไง
อะไรที่ท่าน ค่ะอะไรที่ท่านนายกห่วงแล้วก็อยากให้เขาทำต่อทันที
ก็หลายอย่างที่มันเกี่ยวกับเรื่องที่มันเป็นโครงการที่วางไว้แล้วโดยเฉพาะในระดับ
รัฐบาลใหม่เข้ามาค่ะ
ตามแผนงานต่างๆที่มีอยู่แล้วยุทธศาสตร์ชาติแผน อะไรต่างๆเหล่านี้นะของสภาพัฒน์นะ ซึ่งทุกอย่างเนี่ยมันทำให้เกิดความต่อเนื่องไงคราวนี้ถ้ามันจุดสต็อปตรงนี้มันก็จะมา เขาเรียกอะไรมันก็ไม่ยั่งยืนอ่ะ เราก็ห่วงแค่นี้แหละแต่ผมเข้าใจนะ ว่าพี่น้องประชาชนก็ต้องการนะแต่คราวนี้เราต้องมองในภาพใหญ่ด้วย ผมหลักการตรงนี้ในการทำงานของผมเพราะรัฐบาลใหม่ก็เป็นเรื่องของรัฐบาลใหม่ผมไม่ไปก้าวล่วงนะ
แต่ท่านก็ยังไม่ประกาศวางมืออย่างชัดเจนนะฮะหรือว่าดูไปก่อน
ถ้าถึงเวลาผมก็ว่าผมเองอะตอนนี้ผมจะไปต้องไปตอบใครอะ
อืม
ทำไมอยากรู้มากมายนักเหรอ
คือมันจะได้ชัดเจน
ทำไมต้องชัดอะไรไม่ต้องชัดอ่ะ
ทำใจ จะได้
ก็ชัดอย่างเดียวผมไม่ไปยุ่งกับเขา
อืม
อย่างมันก็เป็นไป ตามสิ่งที่มันควรจะเป็นใช่ไหม หลายๆเรื่องก็สามารถทำได้เร็วขึ้นก็ต้องชื่นชมนะท่าน คณะกรรมการกกตที่สัปดาห์ที่แล้วก็ ประกาศรับรองผลมาผมก็ดีใจผมก็นั่งลุ้นว่าเมื่อไหร่ผมจะได้เข้าไปรายงานตัวที่สภาได้ที วันจันทร์ผมก็ได้ไปแล้วใช่ไหม นะครับ
ขอบคุณค่ะยัง ไม่เก็บของเหรอคะเก็บของหรือยังคะที่กระทรวง
Have a good weekend ฮะ ไม่มีเดินเข้ามามีกล่องไม้จิ้มฟันอันเดียว
โอ้นะ
ยังใช้ไม่หมดเลย
ก็อันนี้เป็นเรื่องของกติกาเดิมอยู่แล้วนะ ถ้ามันน่าจะแก้ไขก็ต้องไปแก้กฎกระทรวงแก้อะไรพวกนี้ เป็นเรื่องของมันเป็นระเบียบของกองทัพบกเขาอยู่แล้ว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการที่เขาจะดูแลผู้บัญชาเขาหรือดูแลเนี่ยมันเป็นกติกามาเดิม
อืม
ถ้าอยากเปลี่ยนก็เชิญเขาเปลี่ยนไป นะผมก็พร้อมออก
ว่าอยู่ได้ในฐานะอดีตผบ.ทบ
ตั้งแต่อดีตผบ.มาวันนี้นายกรัฐมนตรีก็หลายประเทศเขาดูแลกันอยู่นะ
นายก
มีหลายประเทศไหนเขาไล่ คนเก่าไว้นะ
อืม
เขาก็มีรปภ.มีอะไรต่างดูแลต่อไอ้ประเทศไทยมันไม่ได้เลยต้องเท่าเทียมแล้วแต่
เห็นทาง
แล้ว ผมก็เคารพกติกา
ฝั่ง เห็นทางฝั่งเพื่อไทยก็เรียกร้องกดดันให้ออกจากบ้านหลวง
อ้าวก็ระเบียบเขาว่าไงก็ไปแก้ระเบียบไปสิ วันนี้ผมก็อยู่เพราะว่าผมก็ต้องคำนึงถึงความปลอดภัยผมด้วยเข้าใจไหมเล่า
อืมอืมค่ะ
บ้านผมก็มีไม่ใช่ไม่มีแต่มันไม่ปลอดภัย
อืม เหมือนเขายังไม่เข้าใจอะไรบางอย่างในเรื่องความมั่นคง
ก็ไม่รู้เขา ก็เรื่องของเขา
นายกยังห่วงว่า
เมื่อวานนี้พลเอกประยุทธ์ก็พูดถึงเรื่องของการรักษาความปลอดภัยว่าต้องอยู่ในบ้านทหารฝั่งเพื่อไทยก็บอกว่าให้ออกไปออกไปออกจากบ้านทหารเก็บของออกไปให้หมด ซึ่งตามรัฐธรรมนูญพุทธศักราช 2560 ระบุไว้ชัดเจนนะครับไม่มีคำว่ารัฐบาลรักษาการรัฐบาลจะทำหน้าที่ต่อไปจนกว่าจะมีรัฐบาลใหม่ ปี 60 ได้ยกคำว่ารักษาการออกไปจากรัฐธรรมนูญพุทธศักราช 2560 แล้วทำให้รัฐบาลพลเอกประยุทธ์มิใช่รัฐบาลรักษาการนั่นคือสิ่งที่เราควรรู้ นะครับประเด็นเรื่องของความปลอดภัยนะครับผมเรียนไว้แล้วนะครับว่าเรื่องของความปลอดภัยเป็นเรื่องสำคัญและเกมนี้มีการปลุกระดมเด็กและเยาวชน นะครับทั้งเสื้อแดงทั้งเสื้อส้มเตรียมลุกคือขึ้นมาบุกสภาและบุกทำเนียบรัฐบาลและเป้าหมายคราวนี้จะเล่นงานพลเอกประยุทธ์เหมือน กับคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเคยเผชิญมาแล้ว นะฮะการล้อมสภาก็เคยเกิดขึ้นมาแล้วในปี 6263 นะเผากรุงเทพ นะเผาศาลากลางจังหวัดเกิดขึ้นมาแล้วในปี 53 สิ่งเหล่านี้เคยเกิดขึ้นมาหมดละ นะฮะประเด็นที่น่าสนใจ นะครับพลเอกประยุทธ์ก็ยืนยัน ว่าสถานการณ์จนถึงขณะนี้ยังไม่ออกจากบ้านพัก ยังคงอยู่ในทำเนียบรัฐบาลแต่มีการเก็บของไว้บ้าง แต่จุดที่ทุกคนอยากรู้จะวางมือทางการเมืองหรือยัง พลเอกประยุทธ์ก็ยังไม่ได้ตอบเรื่องนี้ นะครับว่าจะวางมือทางการเมืองหรือไม่แต่ประเด็นที่น่าสนใจว่าสิ่งที่เป็นห่วงและอยากจะให้ทำต่อคือยุทธศาสตร์ชาติของทางสภาพัฒน์ คือยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี ที่มีรัฐบาลคือพลเอกประยุทธ์เป็นประธานนะที่มีสภาพัฒน์เนี่ยเป็นหน่วยงานที่ รับผิดชอบโดยตรง นะหรือคณะกรรมการยุทธศาสตร์ชาติที่อยู่เหนือรัฐบาล สิ่งเหล่านี้ บอกให้รู้เลยว่านะฮะก็อาจารย์วันชัยสอนสิริก็มา โพสต์บนข้อความบอกรู้นะ มีคนกำลังพยายาม จะทำให้ฝ่ายที่แพ้ยับเยินเนี่ยกลับมาชนะอย่างเด็ดขาด ก็ไม่รู้ว่าเป็นใครนะจะสามารถมีอิทธิพลมีกำลังจะเปลี่ยนแปลงในขนาดนั้นนะ ฮะอาจารย์วันชัยก็ไม่รู้ว่าหมายถึงใครแต่สมาชิกวุฒิสภาเนี่ย ก็กำลังล่ารายชื่อ นะครับเพื่อที่จะยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญเพื่อตีความว่าพิธานั้นมีคุณสมบัติเป็นนายกรัฐมนตรีหรือไม่ นะมีคุณสมบัติเป็นสสหรือไม่หลังจากที่ทำการถือครองหุ้นสื่อโดยมีคำพิพากษาของศาลที่พิธาไปฟ้องศาลขอให้เป็นผู้จัดการมรดกนะฮะซึ่งเป็นหุ้นบุริมสิทธิ์นะฮะเพื่อครอบครอง หุ้น ITV ซึ่งกลับกลายเป็นหุ้นสื่อและต่อมาเรืองไกรก็ไปร้องเรียนว่าไม่ใช่แค่ 12,000 หุ้น ซึ่งเป็นหุ้นมรดกเท่านั้นก็มีการซื้อเพิ่ม อีกนะฮะ 20,000 หุ้นก็เป็น 30,000 เข้าไปอีก 30,000 หุ้นก็เป็น 42,000 หุ้นนะนั่นก็สิ่งที่เรืองไกรก็ไปร้องนะครับก็ไปร้องเรื่องของสมบัติที่เพิ่มขึ้นแล้วก็ไม่ได้ไปชี้แจงต่อคณะกรรมการ ปราบปรามและทุจริตการเลือกตั้งนะนั่นก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นนะแต่ประเด็นตอนนี้ พลเอกประยุทธ์ก็อยากจะให้สิ่งที่อยากทำก็คืออยากให้ดำเนินการเรื่องของยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี อย่างที่ผมเรียนหุ้นส่วนไปก่อนหน้านี้คลิปตั้ง 4-5 คลิป 4 5 6 7 วันอาทิตย์ที่แล้วนะผมบอกว่าการที่ไปเดินหลักยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีที่อยากจะทำโอเคสมมติรัฐบาลพลเอกประยุทธ์อยู่ต่อ ไปทำมายุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีเนี่ย คือจะทำให้ประชาชนว้าวประชาชนดีใจโอ้ประยุทธ์ต้องอยู่ต่อ ผมหุ้นส่วนตอบผมหน่อยว่าคนจะรู้สึกแบบนี้ไหมโอเคสมมติพลเอกประยุทธ์อยู่ต่อปั๊บ เอายุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีมาทำถนนหนทางต่อไปเนี่ย นะฮะ หุ้นส่วนคิดว่าเฮ้ยไอเดียแบบนี้มันจะทำให้พลเอกประชาชนทั่วประเทศเนี่ยหรือประชาชนในส่วนใหญ่บอกว่าเฮ้ยพลเอกประยุทธ์ต้องอยู่ต่อนะไม่ต้องรอตั้งรัฐบาลก็ได้ หุ้นส่วนคิดว่ายังไงนั่นคือคำถามที่หนึ่ง แต่สำหรับผมบอกว่าแล้วเอามาทำไมเนี่ยเอาเงินมาจากไหนเอาเงินภาษีของประชาชนใช่ไหม นี่คือสิ่งที่ปฏิเสธไม่ได้ คืออยู่แล้วได้อะไรก็คืออยู่ก็ไม่มีอะไรเพิ่ม ถ้าอยู่แล้วเฮ้ย หนึ่งปรับคำตรี สองทำคอมเพล็กซ์ขนาดใหญ่ให้ลงทุน 5-6 ภูมิภาคเลย 4-5 ภูมิภาคเนี่ยของไทยเหมือนนิคมอุตสาหกรรมทำคอมเพล็กซ์ขนาดใหญ่มโหฬารขึ้นมาเลย เป็นแหล่งท่องเที่ยวขนาดใหญ่นะฮะแล้วก็ให้ต่างชาติเข้าลงทุนแล้วหักเปอร์เซ็นต์ 30% เนี่ย ไปให้กับ รัฐบาลเอาเงินส่วนนี้มาทำอะไรเอาแจกนักเรียนแจกเยาวชน นะให้เรียนหนังสือฟรีนะฮะให้ทุนเรียนด้วยคนแก่ ไอ้พรรคนู้นมันบอก 3,000 3,000 ให้ 5,000 ไปเลย เอาเงินส่วนนี้มาทำ เรียกเก็บจากผู้ลงทุนเนี่ยใครอยากมาลงทุนก็ได้สหรัฐอเมริกาเวกงเวกัสฮ่องกงสิงคโปร์มาลงทุนให้หมด เอามาทั่วโลกเลยนะฮะแล้วก็แบ่งเป็นคอมเพล็กซ์ใหญ่ๆแบ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวในต่างประเทศเขาก็จุกอยู่ที่เดียวไงเราก็กระจายทำให้เกิดความเจริญไปทั่วแล้วเอาเงินส่วนนี้ ให้กับเด็กให้กับคนแก่เหลืออีกทำไง เยียวยาประชาชนแจกประชาชนเหมือน ซาอุดิอาระเบียทำใช้หนี้ก่อนให้จบแจกประชาชนแจกประชาชนแจกประชาชนเงินมันเหลือไงแจกแจกแจก จะทำอะไรอีก อ๋อไม่ยากเลย ฮะ หวย หรือลอตโต้ นะเป็นหวยลอตโต้แบ่งเป็น2ลักษณะลักษณะที่1นะสิ่งที่ต้องทำคือปรับปรุงหวยในเกมเดิมที่มีอยู่ด้วยการทำเป็นดิจิตอลให้หมดลดต้นทุนให้เหลือครึ่งหนึ่งไปอย่างน้อยคือไม่ต้องใช้กระดาษ ก็จะมีผลกำไรเข้าประเทศอะไรเห็นไหมมากขึ้น นะ ยังไม่พอเอาไปสร้างเกมใหม่ ไปสร้างเกมใหม่เหมือนสหรัฐอเมริกาเหมือนออสเตรเลียเลยทำยังไงให้เบอร์อะไรก็เลือกได้เลือกไปเลยเลือกไม่ได้ก็สะสมไว้สะสมไว้ใครถูกก็ถูกรางวัลที่1ไป ก็สร้างอีกเกมหนึ่งขึ้นมาใช้ดิจิตอลให้หมด แล้วเงินเหล่านี้มาทำอะไรเอ้า กลับมาแจกประชาชนเพื่อทุนการศึกษาใช้หนี้โควิด -19 นะฮะช่วยเหลือเด็กคนชราคนพิการช่วยเหลือ ประชาชนที่ยากไร้ ถ้าเป็นแบบนี้ โอ้โหประยุทธ์อยู่ไปแล้ว100 ปี1,000 ปี ประชาชนลดภาษีต่อมาก็ระดับต่อไปแจกไปแล้วนี่ก็ลดภาษีประชาชน ลดภาษีประชาชนจากเดิม 7% เหลือ 5% 3% 2% เหลือ 0% และสุดท้ายแจกประชาชนไปเลย นะฮะถ้าเป็นแบบนี้หุ้นส่วนคิดว่าพลเอกประยุทธ์ควรอยู่ต่อไหมนะฮะ นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นถามว่าจนถึงขณะนี้พลเอกประยุทธ์ควรวางมือหรือยัง ผมก็ถามกลับเหมือนกันเนี่ย วันนี้ไอ้พวกตั้งรัฐบาลเนี่ย มีเสียงพอหรือยัง376เสียง ถ้าเสียงไม่พอ ก็ตั้งไม่ได้ พลเอกประยุทธ์ก็วางมือไม่ได้เช่นกันสิ่งนี้เห็นไหมเกมมันบีบเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆส่วนอาจารย์วันชัยบอกว่ารู้นะจะมีคนทำผมก็ไม่รู้ว่าเป็นใครเหมือนกันนะหุ้นส่วนคิดว่าเป็นใครฮะ ที่ทำแบบนี้ การเมืองมันลึกลับสลับซับซ้อน ในสหรัฐอเมริกาฝ่ายความมั่นคงสหรัฐอเมริกาเขายังบอกว่าการเมืองไทยมันซับซ้อนบางทีก็อ่านไม่ทัน นะฮะแต่สหรัฐอเมริกาก็มีความสัมพันธ์ด้านการทหารกับไทยเนี่ยมาหลายทศวรรษแต่ก็อยากให้ไทยเป็นประชาธิปไตยอยากให้ไทยมีเสถียรภาพทางการเมือง ไทยก็อยากให้สหรัฐอเมริกามีเสถียรภาพทางการเมืองมีเศรษฐกิจที่ดี นะฮะ พรรคเดโมแครตกับรีพับลิกันที่กำลังทะเลาะกันเสียงของฝ่ายบริหารมีน้อย กว่าฝ่ายค้าน ไทยก็อยากให้มีอย่างนั้นเหมือนกันความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับสหรัฐอเมริกาก็มีความสัมพันธ์กันยาวนานเหมือนกันหลายทศวรรษ ต่างคนต่างคิดได้ นะฮะสหรัฐอเมริกามีการให้ทุนกับพวก NGO มาเล่นงานประเทศไทยประเทศไทยก็มีสิทธิ์ที่จะให้ทุนกับ NGO ไปเล่นงานสหรัฐอเมริกาได้เหมือนกันสิ่งนี้มันทำได้หมดแหละแต่ผมเรียนว่าเกมในสถานการณ์ทางการเมืองจนถึงขณะนี้เนี่ย นะ หลักของมันเลย376คือเสียงไม่ถึง376เสียง อาจารย์เจตโททวนิกนะฮะบอกว่ารัฐธรรมนูญปี60เนี่ย มีกับดักไว้เยอะแยะมีระเบิดไว้เยอะแยะเดินพลาดก็โดนทันทีถูก <laughs> อาจารย์เจตก็วางไว้ส่วนหนึ่งคุณมีชัยก็วางไว้ส่วนหนึ่งคนที่มาแก้ไขทีหลังอีก128มาตราเขาก็วางหลักๆเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองไว้เต็มไปหมด นะครับนั่นหมายความว่าคนดีรอด คนไม่ดี ก็มันเกิดจากกรรม กรรมที่เกิดจากการกระทำนะครับอย่างไรก็ตามพลเอกประยุทธ์อยู่ต่อหรือไม่อยู่ต่อ ถ้าเดินกลยุทธ์ทางการเมืองแม่นยำในยุทธศาสตร์ยึดหลักเหล่านี้ปรับคำตรีนำสิ่งใหม่นะฮะเรื่องคอมเพล็กซ์เรื่องของหวยลอตโต้เข้ามาโอ้โห อีก10 ปี อยู่ต่อไปพลเอกประยุทธ์จริงหรือไม่หุ้นส่วนคอมเมนต์ใต้คลิปดูนะฮะขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
เกิดบนแผ่นดิน ที่ยิ่งใหญ่ในศรัทธา ภูมิพลพระราชาเทิดฟ้าพระราชินี พระองค์ท่านทรงงาน หนักและเหนื่อยอย่างนี้ เราคนไทยซาบซึ้งดีท่านทรงมีเมตตาเพียงใด จากคนหนึ่งคน คนเล็กๆที่ไม่สำคัญ มีเพียงใจสำนึกมันปลูกฝังความเป็นคนไทย รักชาติรักแดนดิน ศาสตร์กษัตริย์เธอทูลไว้ ปณิธานในหัวใจปกป้องไว้ไม่ให้ใครมาย่ำยี จะอยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอม เกิดมาอย่างไทย อยู่ที่ไหนต้องมีศักดิ์ศรี มันจะจนหรือมั่งมีแผ่นดินนี้เท่าเทียมความเป็นไทย เลือดเคยไหลรวงริน ทาแผ่นดินเอาไว้ เป่าประกาศให้ก้องไกล ว่าคนไทยรักชาติยิ่งชีวี จะอยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอม จะอยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอมอย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทาย ใครจ้องจะทำลาย เราพร้อมจะยอมตาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอมจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสี ยดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอมอยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรัก
Kick.